เจริญพรทุกท่าน หลวงพ่อมาเทศที่นี่หลายครั้ง ที่เชียงใหม่ เมื่อวานไปเชียงราย ไปที่เชียงราย วัดพระธาตุกดแก้วครั้งที่แปด มาเชียงใหม่เนี่ยมากกว่า ที่เชียงรายไปปีหนึ่งสองครั้งเชียงใหม่สามครั้ง ที่เชียงรายคนภาวนาดีๆนี่เยอะมากเลยนะ เรียนสักพักหนึ่ง หัดภาวนาไปก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้ที่นี่ก็ใช้ได้นะพอมาเทศหลายๆรอบก็ พวกเรา ก็เปลี่ยนแปลงได้ เวลาเราภาวนาเราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ไม่ต้อง ให้ใครเข้ามาพยากรณ์รับรองเราหรอก วิญญูชนรู้ด้วยตัวเอง แต่วิญญูชนต้องไม่เข้าข้างตัวเองนะ คนภาวนาเพี้ยนเพี้ยนบอกว่ารู้แล้วล่ะรู้ด้วยตัวเองแล้วบรรลุแล้ว บรรลุความเพี้ยนนะ หลักของการปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ที่ว่าให้เรารู้ รูปนาม รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงให้ได้ เรารู้ความจริงของรูปนามกายใจแล้วใจมันจะคลายความยึดถือ มันจะเบื่อแล้วก็คลายความยึดถือออกไป เมื่อใจมันคลายความยึดถือใจไม่ยึดถือในรูป ใจจะไม่ทุกข์เพราะรูป รูปนั้นเป็นตัวทุกข์ แต่ใจไม่ยึดรูปใจก็ไม่ทุกข์ นามทั้งหลายใจมันรู้ความจริงมันไม่ยึด นามธรรมทั้งหลายอย่างตัวความสุขตัวความทุกข์ ตัวความดีตัวโลภโกรธหลง จิตมันไปรู้ความจริงแล้วจิตใจรู้ความจริง ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวทุกอย่าง ไม่ใช่ตัวเรา มันน่าเบื่อ ใจไม่ยึด เมื่อใจไม่ยึดแล้วต่อไปไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นนะ ใจมันไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นตัวนามธรรมทั้งหลายก็เป็นตัวทุกข์ จิตใจเข้าไปยึดตัวนามธรรมมาจิตใจก็พลอยทุกข์ไปด้วย แท้จริงแล้วคำว่าทุกข์ในพระพุทธศาสนานะมันลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ว่าแก่แล้วทุกข์งั้นหนุ่มสาวไม่ทุกข์ เจ็บแล้วทุกข์งั้นถ้าแข็งแรงอยู่ไม่ทุกข์ ตายแล้วทุกข์นะความตายเป็นทุกข์ถ้ายังไม่ตายไม่ทุกข์ไม่ได้ตื้นอย่างนั้น หรือพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ถ้าไม่พลัดพรากไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่นะ ประสบสิ่งที่ไม่รักแล้วทุกข์ ถ้าไม่ประสบแล้วไม่ไม่ทุกข์จริงหรือก็ไม่ใช่ ในความเป็นจริงแล้วถ้าลึกซึ้งถึงขีดสุดนะ เราจะพบว่าตัวรูปนามตัวกายตัวใจเรานี่แหละคือตัวทุกข์ จะแก่หรือจะไม่แก่จะเจ็บหรือจะไม่เจ็บจะตายหรือไม่ตายมันเป็นทุกข์อยู่โดยตัวของมันละ แต่ว่ามันอาการที่ทุกข์แสดงตัวออกมา ร่างกายเนี่ยอาการที่ทุกข์แสดงตัวออกมาเนี่ยแสดงผ่าน ความแก่ความเจ็บความตายให้เราดู แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยมันไม่แสดง อย่างอยู่เฉยๆเนี่ยยังไม่รู้สึกแก่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกตายไม่รู้สึกว่าทุกข์ เนี่ยต้องอาศัยสติปัญญาอย่างแรงกล้า เข้ามาเรียนรู้ความจริงถึงรู้ว่ามันทุกข์อยู่ตลอดนั่นแหละ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปนะ ไม่ใช่ต้องรออาการหยาบๆของความทุกข์ให้เกิดขึ้นก่อนเราถึงจะรู้ว่าทุกข์ แต่คนทั่วไปเนี่ยอยู่ๆจะมารู้ว่าร่างกายเป็นตัวทุกข์เนี่ยรู้ไม่ได้ หรืออยู่ๆจะมารู้ว่าจิตใจคือตัวทุกข์เนี่ยรู้ไม่ได้ อินทรีย์เราไม่แก่กล้าพอนะสติสมาธิปัญญาไม่พอ มันจะไปเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อมันแก่มันเจ็บมันตาย มันจะเห็นว่าจิตใจเป็นทุกข์นะต่อเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่รักพลัดพรากจากสิ่งที่รักหรือว่าไม่สมอยากนะถึงจะรู้สึก งั้นถ้าไม่เจอสภาวะที่ไม่ดีเหล่านี้ก็ไม่รู้สึกว่าทุกข์ ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างจิตใจนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างเนี่ยเรียกว่าเรายังไม่รู้ความจริง นะเพราะฉะนั้นเราไม่เบื่อ อย่างเราไม่เบื่อในร่างกายนี่จริง เบื่อเบื่ออยากอยากเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาทีก็เบื่อทีนะพอหายเจ็บก็หายเบื่อไปด้วย หรือเวลาพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะรู้สึกโลกนี้ไม่สวยไม่งามไม่น่าอยู่ นะพอได้เจอสิ่งที่รักเขาเท่านั้นเองโลกนี้สวยงามน่าอยู่ขึ้นมาอีกแล้ว งั้นเราต้องฝึกนะต้องค่อยๆฝึก พัฒนาสติปัญญาของเราขึ้นไปให้มันเห็นความจริง ถ้ามันรู้ความจริงว่าร่างกายนี้คือตัวทุกข์มันจะหมดความยึดถือในร่างกาย และมันจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายอีกต่อไป ร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายนะจิตจะไม่หวั่นไหวเลยเพราะมันไม่ยึดในร่างกาย แล้วถ้ามันเห็นว่าจิตใจนะไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอก นำมาทำความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายนะเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้ เห็นเห็นความจริงนั้นก็เบื่อ ไม่รู้จะดิ้นรนแสวงหาทำไม เราดิ้นรนหาความสุขใช่ไหม เราดิ้นรนหนีความทุกข์สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงก็เลยไม่รู้ว่าจะดิ้นรนไปทำอะไรดิ้นรนให้เหนื่อยเปล่าๆอย่างเราดิ้นรนหาความสุขนะมีความสุขอยู่ได้แวบเดียวเดี๋ยวก็หายไปอีกแล้วต้องไปดิ้นอีก เราก็ดิ้นตลอดชีวิตเลยนะ ดิ้นไปเรื่อยๆหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้สักที พระพุทธเจ้าท่านเลยสอนให้เรารู้จักความจริง มาเห็นความจริงของรูปนามกายใจนี้ พอเห็นความความเป็นจริงก็จะเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจะคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือก็หลุดพ้น หลุดพ้นแล้วมันก็รู้ด้วยตัวเองไม่ต้องถามใครหรอก ใจมันไม่เหมือนเดิม อย่างพวกเราภาวนาขนาดยังไม่ทันจะได้โสดาเลย เรารู้สึกไหมใจเราไม่เหมือนเดิม ให้เราเปลี่ยนแปลง อย่างเราเคยทำผิดศีลได้หน้าตาเฉยนะเราภาวนามาช่วงหนึ่งเราทำผิดศีลไม่ลงแล้ว ทำผิดศีลไม่ได้มันละอายแก่ใจตัวเอง หรือเราไม่กล้าทำความชั่วเรารู้เลยเวลาเราทำตามใจกิเลสเมื่อไหร่นะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันไม่ดีมันเป็นความทุกข์ทั้งนั้นเลย อย่างเวลาเราโกรธแรงๆ ใครเคยโกรธแรงๆไหมมีไหมเวลาเราโกรธใช่ไหมพอความโกรธผ่านไปแล้วใจสบายไหม ใจไม่สบาย เวลามีราคะรุนแรงนะราคะผ่านไปแล้วใจสบายไหมก็ไม่สบายนะ แล้วมันเห็นเลยว่า กิเลสครอบงำใจนะแล้วทำความชั่วลงไปนะมันมีผลที่ไม่ดีเกิดขึ้นใจมันก็สะอิดสะเอียน นะใจมันกลัวไม่อยากทำบาปไม่อยากทำอกุศลอะไร นี่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือบางคน เคยฝึกนั่งสมาธินั่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่สงบ มาฟังหลวงพ่อสอนหัด รู้เท่าทันรูปนามของตัวเองไป ใจฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านใจหนีไปรู้ว่าหนีไปสมาธิกลับเกิดขึ้นได้ง่ายๆเราก็รู้ด้วยตัวเองสมาธิเราดีขึ้น ใครรู้สึกตัวว่าสมาธิดีขึ้นบ้างมีไหม ยกมือหน่อยยกมือโชว์หน่อยเมืองนี้ มีน้อยอ่ะฮะ <laughs> ไม่กล้ายกอ่ะ หน้าตามันบอกนะว่าสมาธิดีขึ้น หน้าตาของคนมีสมาธิกับคนไม่มีสมาธิหน้าไม่เหมือนกันนะ หน้าตาของคน มีศีลกับคนไม่มีศีลก็ไม่เหมือนกัน แต่พวกเราดูได้หยาบๆหน้าตาของคนโกรธมากๆเราดูออกไหม หน้าตาโกรธมากๆดูออกมันไม่เหมือนกันหรอก หน้าตาของคนมีศีลมีธรรมนะมันผ่องใสมันสว่างมันเบิกบานอยู่ภายใน คนในโลกเบิกบานมันกระดีกระดาเพราะอารมณ์มันมาเร้ามันถูกเร้านะ เป็นเบิกบานแบบน่าสงสาร เบิกบานแบบเหมือนหมา คนก็โยนอะไรให้กินหน่อยก็ดีกระดาดีใจกระโดดโลดเต้น ในโลกเป็นแบบนั้นนะ มันไม่เหมือนที่เราหัดภาวนาใจเราร่มเย็นเป็นสุขมันมีความสุขอยู่ภายใน มีความเบิกบานอยู่ภายใน หรือบางคนหัดภาวนาไปนะก็เห็นนะแต่เดิมนะไม่เคยรู้เลยว่ากายกับใจนี้เป็นคนละส่วนกัน มาหัดภาวนาเราก็เริ่มรู้แล้วว่ากายกับใจมันคนละส่วนกัน หรือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะความจำได้หมายรู้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งความปรุงดีปรุงชั่วเป็นอีกส่วนหนึ่งใจที่เป็นคนรู้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่เดิมไม่เคยแยกได้เลยหัดภาวนาไปมันก็เริ่มแยกได้เราก็พบว่าแต่ละส่วนไม่ใช่ตัวเรานะ เนี่ยพอภาวนามากๆจะรู้ว่าตัวเราไม่มี รูปธรรมมีอยู่แต่ไม่ใช่เรานามธรรมมีอยู่แต่ไม่ใช่เรา งั้นจุดสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะเห็นตามความเป็นจริงได้หรือเปล่า งั้นหลักใหญ่ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงได้เห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้เราจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วก็หลุดพ้นแล้วก็รู้ด้วยตัวเอง นั่นจิตใจมัน ไม่เหมือนเดิม อย่างใจแต่เดิมมีจุดมีดวงมีขอบมีเขตมีที่ตั้งมีการไปมีการมา ใจที่มันพ้นไปแล้วไม่มีไม่มีลักษณะอย่างนั้น ไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งไม่มีการไปไม่มีการมา ว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาอาการของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างนะในภายใน ภายนอกไม่มีรูปลักษณ์ภายในไม่มีความเคลื่อนไหว สิ่งเหล่านี้เรารู้ด้วยตัวเองนะค่อยๆเห็นไปของเราตอนนี้มันมีความเคลื่อนไหวรู้สึกไหมใจเราเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลยกระยุกกระยิกกระยุกกระยิกตลอดเวลาเลย ค่อยๆฝึก จุดสำคัญคือทำอย่างไร เราจะสามารถเห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้ เราต้องพัฒนา จิตใจของเรานะ ให้มัน คล้ายๆมันเปิดตาภายในขึ้นมาให้ได้เพื่อมันจะได้เห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้ เรามีแต่ตาข้างนอกนี่นะแต่ใจของเราเนี่ยตาบอด ตามืดตามัว หลงผิดอยู่ตลอดเวลาเลยไปหลงของไม่สวยไม่งามว่าสวยว่างามไปหลงของไม่เที่ยงว่าเที่ยงไปหลงของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขมันเป็นหลงของที่ไม่ใช่ตัวเราว่าเป็นตัวเรา เราจะมาพัฒนา ใจของเรานะให้มันมีตาที่จะมองเห็นความจริงขึ้นมาตาที่มองเห็นความจริงเรียกธรรมจักษุไม่ใช่ตาเนื้อตาเนื้อที่เรามีอย่างนี้ เรียกมังสะจักษุตาเนื้อ เนี่ยมาพัฒนาตาของใจเรียกธรรมจักษุคือเห็นสภาวะ นะ ต้องค่อยๆฝึก จิตที่จะสามารถเห็นสภาวะรูปนามตรงตามความเป็นจริงได้เนี่ย จะมีความอ่อนโยนนะมีความเบามีความอ่อนโยนมีความนุ่มนวลมีความคล่องแคล่วว่องไว มีความซื่อตรงในการรู้อารมณ์ขยันไม่ขี้เกียจที่จะรู้อารมณ์ไม่เสื่องซึมนะ ถ้าประเภทนั่งสมาธิแล้วก็ซึมซึมไปเรื่อยพวกนี้ไม่เห็นอะไรไม่มีหูมีตาเลยตาปิดพวกนี้ มีตามันไม่เปิดขึ้นมา แล้วเราจะต้องมาพัฒนานะ ใจดวงดีดวงวิเศษนี่ให้เกิดขึ้น ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อไปเรียนด้วยนะครูบาอาจารย์สายวัดป่า ท่านเรียกใจดวงนี้ว่าจิตผู้รู้ เราจะต้องพัฒนาจิตผู้รู้ขึ้นมา คือใจดวงวิเศษที่สามารถเห็นความจริงของรูปนามได้ นะใจของคนปกติเนี่ยไม่ใช่จิตผู้รู้แต่เป็นจิตผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้หลงนะไม่ใช่จิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใจของเราเนี่ยหลงตลอดเวลานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลงไปอยู่ในโลกของความคิด แท้จริงแล้วมันหลงได้ทั้งหกช่องทาง เวลาเห็นรูปมันก็หลงไปดู เวลาได้ยินเสียงนะก็หลงไปฟังเสียงหลงไปดมกลิ่นหลงไปริมรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกทางใจความหลงที่เกิดบ่อยที่สุดมันก็คือหลงทางใจบางทีตื่นนอนมายังไม่ทันลืมตายังไม่เห็นรูปเลย หูก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆขึ้นมาใจก็คิดละ ตื่นปุ๊บคิดปั๊บบางทีคิดมาก่อนตื่นใครเคยเห็นไหมตอนนอนหลับมันก็คิดได้นะ ตอนนอนหลับที่มันคิดนั่นก็เรียกว่าฝัน ตอนตื่นมันฝันอยู่ตอนตื่นนี่ก็เรียกว่ามันคิดที่จริงเป็นสภาวะแบบเดียวกันใจมันปรุงใจมันคิดนั่นเอง งั้นใจมันจะไปหลงอยู่ในโลกของความคิดตลอดเวลาความคิดก็เลยปิดบัง ไม่ให้ใจเห็นความจริงเพราะมันมัวแต่หลงไปอยู่กับความคิด อย่างเราคิดนะเราเป็นผู้หญิงเราคิดว่าเราเป็นนางงามจักรวาลเนี่ย นะคิดแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปเรื่อยมันหลงอยู่กับความคิด ความจริงไม่เป็นนะเป็นใยเพิงเป็นใยปลาร้าอยู่อะไรนะดูไม่ได้เลยแต่เราว่าเราสวยสวยแล้ว นะนั่งส่องกระจกสวยเหลือเกิน คิดจะเป็นอะไรก็ได้คิดอยากเป็นนายกก็ได้คิดอย่างโน้นคิดอย่างนี้ก็ได้แต่ความจริงไม่ได้เป็น แล้วความคิดกับความจริงคนละเรื่องกัน คนส่วนใหญ่เป็นหลงอยู่ในโลกของความคิดก็เลยไม่สามารถที่จะเห็นความจริงได้ เราต้องถอนตัวเองนะออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรับรู้โลกของความรู้สึกตัวนะ วิธีการนะจะต้องค่อยๆฝึก ให้คอยรู้ทันนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วเราคอยรู้ทันจิตที่ไหลไปคิด เช่นเราหัดพุทโธพุทโธไป จิตมันไหลไปคิดให้เรารู้ว่ามันไปคิดแล้วไม่ห้ามนะอย่าไปห้ามมัน หรือเรารู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าไม่ได้รู้เอาความสงบแต่รู้แล้วคอยรู้ทันจิตนะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวรู้สึกอยู่ได้สักพักเดียวหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้ว นะหายใจแล้วก็ลืมการหายใจไปมัวแต่ไปคิดเรื่องอื่นเวลาที่เราไปคิดเรื่องต่างๆเรารู้เรื่องราวที่คิด รู้สึกไหมการคิดของเรานะถ้าเราคิดได้แรงๆเนี่ยมันจะรู้เรื่องราวที่คิดถ้าคิดเบาๆนะไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไร รู้สึกไหมมันคิดได้สองแบบนะ ความจริงมันจะคิดแล้วมันรู้เรื่องหรือมันจะคิดแล้วมันไม่รู้เรื่องนะ ปกติของมันเลยมันลืมตัวเองไป มันจะมีร่างกายมันก็ลืมร่างกายไปมีจิตใจมันก็ลืมจิตใจไป เพราะธรรมชาติของจิตนะรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียว พอมันไปรู้เรื่องราวที่คิดแล้วนะมันจะมารู้กายรู้ใจของตัวเองไม่ได้เป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้น งั้นถ้าคนในโลกนี้หลงอยู่แต่ในโลกของความคิดตื่นนอนมาก็คิดคิดไปจนกระทั่งนอนหลับหลับไปแล้วก็ฝันต่อไปอีกคิดทั้งวันคิดทั้งคืนคิดทั้งตื่นคิดทั้งหลับ ก็ไม่สามารถที่จะรู้รูปนามได้ นะงั้นโอกาสที่จะเห็นความจริงของรูปนามเนี่ยยิ่งไม่มีใหญ่เลยกระทั่งรูปนาม ยังไม่เห็นเลย อย่างเวลาเราคิดเราใจลอยไปรู้สึกไหมเราลืมร่างกาย นะร่างกายเราเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ดูง่ายๆเลยนะแล้วคนยุคนี้ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ นะสมัยก่อนก็เดินโทรนะเดี๋ยวนี้ก็จิ้มจิ้มไม่ค่อยโทรแล้วล่ะกดเอากดเอานะ สังเกตไหมว่าขณะที่เขากดกดเนี่ยนะเขามีร่างกายเขาก็ลืมร่างกายของเขาเองดูออกไหม มันนั่งเดินเดินไปเรื่อยๆมันจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆมีร่างกายก็ลืมร่างกายจิตใจของตัวเองจะสุขหรือจะทุกข์จะดีหรือจะชั่วไม่รู้เลยนะเพราะอะไรเพราะมันหลงไปมันหลงไปอยู่ในโลกของความคิดตลอดเวลา เราจะต้องปลุกตัวเองนะให้ตื่นให้หลุดออกมาจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงให้ได้ วิธีที่ใจจะตื่นขึ้นมาเนี่ยอาศัยสติ รู้ทันใจที่ไหลไปคิด ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตให้มีคุณภาพซะก่อนอยู่ๆแล้วเอาจิตที่ไม่มีคุณภาพนะไปทำวิปัสสนาทำไม่ได้จริงหรอก อย่างบางคนไปเข้าคอร์สวิปัสสนานะดูท้องพองยุบยกเท้าย่างเท้าหรือทำกรรมฐานนั้นโน้นทำกรรมฐานนั้นนี้นะ ใช้จิตซึ่งไม่มีคุณภาพไปทำไม่ได้ผลอ่ะ ได้แต่ไปเพ่ง ดูท้องก็เพ่งท้องนะดูเท้าก็เพ่งเท้าดูมือก็เพ่งมือ ดูลมหายใจก็เพ่งลมหายใจใจก็แข็งแข็งทื่อๆไป แล้วใจก็ทื่อๆร่างกายก็แข็งทื่อๆใจก็แข็งทื่อๆแล้วจะไปเห็นความจริงของร่างกายจะไปเห็นความจริงของจิตใจได้ไงมีแต่ความแข็งทื่อๆไปหมด งั้นต้องฝึกนะ สิ่งที่ผิดเนี่ยที่ทำให้เราไม่สามารถ ที่จะตื่นขึ้นมาได้นะแล้วก็รู้รูปนามตรง